สบายดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube เบนซ์รถไถซิ่งคือเก่าครับ ครับมื้อนี้นะครับกสิมาเว้าถึงนะครับ ระหว่าง DC 70 G พัดกับ DC 70 Pro นะครับ มันแตกต่างกันหม่องใดนะครับ ถ้าเฮาแนมจากด้านหน้านะครับเฮาสิสังเกตได้ว่าชุด control นะครับ ชุด control เขาสิเป็น control เดียวนะครับ เขาสิเป็น control เดียว ซึ่งนะครับง่ายกว่าง่ายต่อการควบคุมนะครับ มันมีข้อดีข้อเสียมันย่อมตามมานะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งนะครับ ว่าตัว Pro นี่เขาเฮ็ดมาแบบใดนะครับ ตัว Pro นี่ control นะครับสิเป็นคล้ายๆบ่ต้องคล้ายแล้วครับ ตัวเดียวกันเลยนะครับกับของ105คือชุดนี้นะครับ ชุดยกล้อโน้มนี่ ชุดยกล้อโน้มนี่ ตัวนี้นะครับสิย้ายมาอยู่ในนี้นะครับ ซึ่งการควบคุมนะครับเป็นระบบไฟฟ้าสั่งงานนะครับเทิงเลี้ยว แล้วก็ยกหัวเกี่ยวนะครับ ลงหัวเกี่ยวนะครับ ยกหัวเกี่ยวลงนะครับ ลงหัวเกี่ยว ยกหัวเกี่ยวแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ แล้วยกล้อโน้มนะครับ มันอยู่จุดใดนะครับ ยกล้อโน้มเขาก็สิอยู่นี่นะครับ นี่ก็สิเป็นสวิตช์กดนะครับ ยกล้อโน้มก็สิเป็นสวิตช์กดนะครับ คือบอกง่ายๆคือคันแนมจากด้านหน้าคือบ่มีชุดนี้นะครับบ่มีชุดนี้นะครับหม้องเดียวนะครับ แล้วก็ทุกอย่างนะครับ ทุกอย่างฝั่งนี้นะครับก็เหมือนกันเหมือนกันเบิดนะครับ เพียงแต่ว่าเขาย้าย control นะครับ นี่สองตัวนี้นะครับ คือเฮ็ดให้มันมาเป็นตัวเดียวนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่เขาเพิ่มเติมมากอะพวกโซ่คอสเตอร์เต็มร่องนะครับ ซึ่งในโต 70G พัดนะครับก็มีอยู่แล้วนะครับก็คือชุดนี้นะครับเป็นของ 70G พัดคือเก่านะครับ ชุดนี้นะครับก็สิเฮ็ดแปลกใหม่นะครับ ก็คือเป็นควบคุมนะครับใช้ไฟฟ้าสั่งงานนะครับเดี๋ยวเรามาเว้าถึงนะครับ ว่าระหว่างไฟฟ้ากับระบบมือเฮานี่ ตัวใดมันสิสะดวกสบายง่ายกว่ากันนะครับ ระบบไฟฟ้านะครับมันก็ง่ายนะครับง่ายต่อการควบคุมนะครับก็ตามที่ชื่อเขาเว้านะครับ 70 Pro นะครับตามที่ชื่อเขาเว้านะครับ แต่นะครับมีข้อเสียตามมาก็คือว่า มันมีข้อเสียก็คือมันใช้ระบบไฟฟ้าสั่งงานนะครับ เมื่อถ้าเกิดว่าเราไปทำงานแล้วแบตเรามันบ่ดีนะครับมันก็บ่สามารถนะครับที่สิเฮ็ดงานต่อได้นะครับ ก็คือจอดนะครับต้องเอาแบตเตอรี่มาเปลี่ยนนะครับจะสิเฮ็ดงานได้เพราะว่าเขาใช้ไฟฟ้าสั่งงานนะครับ ถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับแต่แบตเตอรี่บ่ดีนะครับ มันก็ยังใช้งานได้นะครับก็ยังใช้งานได้คือเก่านะครับ ชุดนี้นะครับก็ยังสามารถยกได้นะครับ แต่ว่ามันทุกรุ่นนะครับเขาสิใช้ไฟฟ้านะครับ ไปสั่งงานของปั๊ม solenoid นะครับ เพื่อที่สิให้มันจ่ายน้ำมันนะครับ มันก็ต้องใช้ไฟฟ้านะครับก็ถ้าเป็นพวก Pro นะครับ เมื่อเราใช้งานนะครับ มันก็สิ มันก็สิยากนะครับต่อการใช้งานนะครับ เพราะว่า เทิงไฟสิไปเปิดปั๊มโซลีนอยด์นะครับ ให้ทำงานนะครับ เทิงสิมาควบคุมคันโยกนะครับ ยกหน้ากวักนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเดี๋ยวสิมาควบคุมนะครับก็บอกง่ายๆก็คือชุดนี้นะครับ เขาใส่เป็นของ105กับ95นะครับให้มันง่ายต่อการควบคุมนะครับ ข้อเสียมันก็ตามมานะครับ ครับอีกอย่างหนึ่งนะครับ เขาก็ได้ของตัวโป้นะครับ เขาก็ได้เพิ่ม ชุดของ ตะแกรงนะครับ ระยะห่างแผงหม้อน้ำนะครับ เพิ่มขึ้นจากโต้70พัดนะครับ5มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งนะครับง่ายนะครับต่อการบำรุงรักษานะครับ ก็ มันก็สิช่องใหญ่กว่าเก่านะครับช่องใหญ่กว่าเก่าเล็กๆน้อยๆนะครับ เฮ็ดให้นะครับฝุ่นบ่ตันเร็วนะครับ ก็คือรูมันใหญ่นะครับ มันร่วงได้ดีกว่านะครับ ต่อไปนะครับก็เครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ก็เป็นตัวเดียวกันกับตัว DC 70G พัดนะครับ เครื่องยนต์ขนาด 69 แรงม้านะครับ เครื่องยนต์ขนาด 69 แรงม้านะครับ แล้วก็ ชุดปั๊มนะครับก็เป็นตัวเดียวกันนะครับ กับของ DC 70G พัดนะครับก็มีออปชันนะครับ เพิ่มมาเล็กๆน้อยๆก็คือ ชุดควบคุมของเขานะครับ แล้วก็ มาเบิ่งฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้นะครับก็สิมีทางด้าน เป็นตะแกรงนะครับ ตะแกรงคัดแยกนะครับ เขาเพิ่มขึ้น เพิ่มนะครับความกว้างขึ้น 99มิลลิเมตรนะครับก็คือชุดนี้นะครับก็สิชุดนี้นะครับนี่ เพิ่มขึ้นนะครับใหญ่กว่าเก่านะครับ ใหญ่กว่าเก่าแล้วก็ยาวกว่าเก่านะครับ ความยาวก็จะอยู่ที่ 1,375มิลลิเมตรนะครับ นี่ครับก็สิมีประมาณนี้นะครับ ตู้พวกตู้ของหยังนะครับ ตู้หยังก็ ของ DC 70G พัดนี่ครับ DD นะครับ แล้วก็นะครับออปชันของเขาอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็สิมีทางด้านนะครับ ชุดนะครับข้างหลังนะครับ เขาสิมีระบบนะครับ สิมีระบบเซ็นเซอร์นะครับ เตือนน้ำมันเต็มถังนะครับ สิมีระบบเซ็นเซอร์เตือนน้ำมันเต็มถัง เวลาเราเติมนะครับน้ำมันสิเต็มถังมันก็สิเตือนนะครับ แล้วก็สิมีฝาล็อกถังน้ำมันมาให้นะครับ ตัวนี้บ่มีนะครับ ก็สิมีฝาล็อกถังน้ำมันมาให้ คือกะบอกง่ายๆนะครับ มันก็แตกต่างกันบ่หลายนะครับ มันก็คือกันเบิดนะครับ เพียงแต่เขาว่า เอาข้อนะครับ เอาข้อบกพร่องนะครับของ DC 70G พัดนะครับข้อบกพร่องเล็กๆน้อยๆนะครับ ไปปรับปรุงนะครับ เฮ็ดให้มันสะดวกสบายกว่าเก่านะครับ พวกปากนะครับ ปาก ข้อนะครับก็ส่ำกันเบิดนะครับก็ บ่กว้างนะครับบ่กว้างไปกว่า 70นะครับก็ตัวเดียวกันนะครับก็ เพิ่มเติมก็คือชุด control นะครับหลักๆ control แล้วก็แผงหม้อน้ำนะครับตะแกรงนี่น่าจะส่ำกันนะครับ ก็เพิ่มเติมมาส่ำนี้นะครับ แล้วก็มี มันก็สิมีช่วงล่างนะครับ เขาก็สิออกแบบมันดีกว่าเก่าจักหน่อยนะครับ แล้วก็ปั๊มก็เป็นตัวเดิมนะครับ ชุดนี้นะครับคือตัวเดิมเบิดนะครับ ก็เปลี่ยนนะครับ ว่าง่ายๆก็เปลี่ยนแค่สติกเกอร์นะครับ แล้วก็เปลี่ยนแค่ control ควบคุมนะครับ เป็นระบบไฟฟ้านะครับ ทุกอย่างก็เหมือนกันนะครับ ทุกอย่างก็คือกันเบิดนะครับ รถก็สิมอมแมมจัดจักหน่อยนะครับ บ่ทันได้ทำความสะอาดนะครับ เพราะว่าเอาไปลากรถไถมาครับ รถไถติดหล่ม ต้องใช้รถเกี่ยวลากนะครับ นี่ครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ทุกอย่างก็คือเหมือนกันนะครับ คือกันเบิดนะครับ ปาก ตู้ คอนะครับ แล้วก็ตะแกรงคัดแยก ปรับได้สี่ระดับก็คือเก่านะครับ ก็คือ DC 70 G Plus DD นี่แหละครับ ก็ว่าง่ายก็เปลี่ยนแค่ระบบควบคุมนะครับ ควบคุมล้อโน้ม แล้วก็ควบคุมล้อโน้ม แล้วก็เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา ยกหัวเกี่ยวขึ้น ยกหัวเกี่ยวลงนะครับ เป็นคือ 95 กับ 105 นะครับ ก็พวก 95 105 93 นะครับ ก็สิเฮ็ดมาคือกันนะครับ ก็ง่ายต่อการควบคุมนะครับ ครับ ราคานะครับ มันก็ค่อนข้างที่จะไล่ๆกับ 70 พัดนะครับ ที่เขาเฮ็ดมาแบบนั้นนะครับ จากความคิดของผมนะครับ ก็คือว่านะครับ DC 93 นะครับ มันบ่ค่อยตอบโจทย์ลูกค้าปานใดนะครับ ส่วนมากนี่สิตอบโจทย์อยู่ที่ DC 70 นะครับ แล้วก็เขาก็ได้คิดนะครับ ได้คิดว่านะครับ 93 นี่มันมีข้อดีหลายนะครับ ก็คือระบบไฟฟ้านะครับ ควบคุมนะครับ พวกล้อโน้มนะครับ พวกยกคอนะครับ เขาก็ได้คิดค้นนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็คือง่ายๆ เขาเอาระบบนะครับของ DC 93 นะครับ มาใส่นะครับ แล้วก็ให้มันเป็นตัวโปรไปเลยนะครับ ก็เปลี่ยนชื่อรุ่นนะครับ เป็น DC 70 Pro นะครับ นี่นะครับ ก็สิมีประมาณนี้นะครับ สรุปง่ายๆก็คือ DC 93 นะครับ ราคาค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็พ่อแม่พี่น้องนะครับ อาจสิเห็น DC 70 นะครับ ดีกว่านะครับ เอาง่ายๆก็ DC 70 นะครับ ขายดีนะครับ ช่วงนี้นะครับ รถอุ้มนะครับ 93 นี่สิบ่ปานใดนะครับ ก็สิมีแรกๆนะครับ ตอนกระแสดังๆนะครับ ว่าระบบจั่งซั้นจั่งซี้ได้นะครับ ยกโตเฮ็ดหยังได้นะครับ ก็ง่ายๆก็คือเขาเอาข้อนะครับ บกพร่องของ DC 70 G Plus นะครับ ไปปรับปรุงแก้ไขให้มันดีนะครับ แล้วก็ดึงระบบของ DC 93 นะครับ มาซอยนะครับ เพื่อให้มันโปรขึ้นกว่าเก่านะครับ ก็คือให้มันง่ายต่อการควบคุมนะครับ นี่ครับ ก็สิมีประมาณนี้นะครับ โอเคครับผม คันมักคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กดติดตาม YouTube นะครับ แล้วก็แฟนเพจเบนซ์รถไถซิ่งนะครับ ก็ขอฝากนะครับ ฝากนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากแชร์ลงกลุ่มนะครับ แชร์ไปให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ แบ่งปันประสบการณ์ แชร์ประสบการณ์กันไปนะครับ ช่องนี้นะครับ ก็สิลงคลิปนะครับ ทุกวันนะครับ เวลา 19 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ ลงซุมื้อนะครับ 19 นาฬิกา 30 นะครับ โอเคครับผม คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ